ชอบสีอะไรคะ
ได้หมดเลยฮะสวยทั้งคู่ฮะ
สีค่ะ สองชิ้น
ฟังหมด
โรงเรียนอะไรคะ
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ตลาดคลองสวนในวันนี้นะคะเอ่ออาจารย์คะมอบให้ท่านท่าน สจด้วยนะคะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ เอ่อมอบให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะคนละหนึ่งชิ้นนะคะจะมีกระเป๋าแล้วก็ผ้าขนหนูพับเค้กนะคะ
จ้ะ
ค่ะให้ท่านนายอำเภอมอบนะคะ
แล้วเราเดินรับแบบ ท่านนายอำเภอมอบ
ค่ะ ท่านผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านนะคะเรียนเชิญทางด้านการสาธิตการเพ้นกระเป๋านะคะแล้วก็การพับเค้กผ้าขนหนูนะคะแล้วก็มารับมอบของที่ระลึกจากท่านนายอำเภอนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะที่มอบให้ ได้ครับ
เขาจะได้เหมือนเรา ทำเองรับเองเขาจำหน้าเราจำหน้าไม่ได้ค่ะทำเองรับเองค่ะ ขอบคุณนะคะ รับเองค่ะ ไม่ยากค่ะไม่ยากเพราะว่าเขามีแบบให้ใช่ค่ะไม่ได้กระเป๋า
นักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวในตลาดคลองสวนวันนี้นะคะมีกิจกรรมการเพ้นกระเป๋านะคะท่านสามารถที่จะมาทำเองนะคะแล้วก็รับกระเป๋ากลับไปเป็นของที่ระลึกได้เลยนะคะได้ทุกท่านนะคะเชิญนะคะ ที่บริเวณจุดสาธิตนะคะ ฝั่งทางด้านขวานะคะด้านด้านซ้ายถ้าหันหน้านะคะจะเป็นด้านซ้ายของเวทีค่ะก็ขอขอบคุณนะคะท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญท่านนายอำเภอได้เดินชมนะคะตลาดคลองสวนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงนะคะลิเกคณะลูกบ้านโป่งนะคะเดี๋ยววันนี้ท่านจะได้ชมการแสดงลิเกนะคะตอนกลางวันนะคะสามชั่วโมงเต็มๆนะคะที่ท่านจะได้รับชมนะคะแล้วก็รับฟังนะคะในวันนี้ค่ะ
แล้วแต่กูไฮเลย พูดจานั่งสารนะลูก เพราะว่าคนหนึ่งขา ใครเป็นอะไรอ่ะ รถชน ใครนะลูก ไป อ๋อเออเออ เอ๊ะ เอ๊ะ มันลงไม่ร้อยก่อน ร้านไม่ไปเปิดใส่โค้ดอะ ใส่เปลือก เขาไปกับเพื่อนไปคนก็ไอเดีย เฮ้ยเดี๋ยวหลังสงกรานต์น่ะหนูบอกให้แม่เขาเอาเอกสาร พอมันมีเด็กมหนึ่งเอาใบเสร็จแล้วเอาใบเสร็จแล้วก็มา ชื่ออะไรนะ ธีรพัฒน์ลั่น มอเตอร์ไซค์ค่ะพอ เสร็จหรือยังใบเสร็จของนักศึกษาเสร็จเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วก็ วันก่อนวันที่หนึ่งเพราะถ้าเลยวันที่หนึ่ง ไม่ได้ใช่ไหมคะ คือเลยวันที่หนึ่งมันจะช้าไปไงเพราะเขามา หรือก่อนหน้าอะไรเงี้ย น่าจะหลังสงกรานต์มั้งคะ อ่า แล้ววันสงกรานต์มีธุระแล้ว รับไป
สาม
หนูเอาหนูเอาหนูเอากระเป๋าที่ไอ้นี่ไปให้แล้วมาวางข้างล่างก็ได้ลูก แล้วมันไม่ออก แห้ง แหมเมื่อกี้ได้อันที่เธอเขียนไว้นะ ลูกแมวชอบเหมือนกันเลย ไหนที่เขียน
แพ้มาเขียนอีก
เขียนทุกใบเลยค่ะครู บัวเก่งมาก พอดีพอดีทุกอย่างไอ้นี่พอดีเลย แต่เธอจ๋าจ้าจ้า
Test test test.
แมวเอาสีอะไรดี
นู่นน่ะน้ำตาลอะไรยังน้ำตาลนู่น
น้ำตาลเหลืองเลยไม่ได้น้ำตาลเหลือง ไม่สวยนะลูก
เดี๋ยวการแสดงจะเริ่มขึ้นนะครับให้ นักดนตรีไทยได้ทำกำหนด ถวายครูนะครับก่อนเริ่มทำการแสดง เวลาสักครู่นะครับ
แมวเทาไม่มีหรอ ไม่มีสีเหมือนไอ้กี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนทำการแสดงนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงไปทำทางก่อนทลายบรรยากาศนะครับ เมื่อถึงเวลาทำการแสดงแล้วก็จะทำการแสดงทันทีนะครับ
เหรอ เย็นนี้นัดกันกี่โมงเด็กนัดกันกี่โมง ยังไม่ได้นัดยังไม่เจอกันเลยนัดกันสองโมงเย็นเนี้ยวัดเทพราชอ่ะตรงหน้า คืนนี้มีใครมีดนตรีมีใคร
วันนี้มีไหทองคำจูเนียร์
เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
เค้กผ้าขนหนูให้
เฮ้ยใครทำเนี่ย
ตอนกลางคืนงาน มันจะมืด
ค่ะขนมอ่าผ้าขนหนูคัพเค้กผ้าขนหนูของโรงเรียนเทศบาลเทพราชบุรีรมย์ที่นำมาเสนอกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเป็นกระเป๋าด้านในฟรีค่ะ เลือกลายได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะด้านในได้นะคะ
แจกฟรีด้วยนะคะ
ถ้าอยากสนุกฟรีด้านนี้เลยค่ะ
แจกฟรี
เพิ่มเติมลายก็ได้นะคะ มีด้านหลังด้านนี้
เชิญค่ะ อืม เชิญค่ะ คัพเค้กผ้าขนหนูแต่อากาศร้อนมาก เชิญค่ะหยิบได้เลยหยิบได้เลย จ้ะหยิบได้เลยทำได้เลยค่ะ ตากระทรวงค่ะ สั่งทำมาให้ค่ะ
ลายอันนี้น่าจะ ก็น่าจะ
เห็นว่ากิจกรรมเป็นของทางวัฒนธรรมก็เลยเอาโลโก้วัฒนธรรมมาติด ติดด้านข้างค่ะด้านข้าง อ่า อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวลองทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวสอนให้ทำ อ่า พับผ้าได้เลยค่ะ ผ้าชิ้นหนึ่งเลยชอบสีไหนหยิบได้เลย ก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้ แล้วเราก็พับขึ้นไปนิดนึง จ้ะ เลื่อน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 ตรงนี้ได้ อ่า อันนี้พับพับ อ่าพับขึ้นนิดนึงก่อนค่ะเอาเข้าไปอีกนิดนึงจ้ะแล้วก็เอาเอาด้านบน ด้านบน อ่านั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ม้วนซ้ายม้วนขวาแล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ม้วนม้วนข้างบนข้างบนให้หลวมๆนิดนึงข้างล่างแน่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่กล่องกล่องขึ้น พอได้แล้วใส่กล่อง อ่า นั่นแหละ โอเค แล้วก็ติดท็อปให้เขาสักนิดนึงสีอะไรดีสีชมพูดีกว่า ชมพูนิดนึงแต่ อ่า เจ็ด ได้เนาะ
ผิดด้านนะ
เพราะว่าลายลายอื่นเต็มหมดนะ
พี่แป๋ว พี่แป๋ว อันนี้
อ่า
อีก
เหงื่อท่วมเลย
โอเค
ว่าทำดู มี อ่า ยีราฟ ยีราฟค่ะ ไหนดีเอ่ย
แม่มันตกกระเด็นกระดอน
อยากได้สีไหนบ้าง
เรียบร้อยค่ะ
เอาสีแดงสีไหนดี สีไหนอันนี้ลูกอะไร
ลูกเชอรี่ค่ะ
สีแดงสีแดง
แดงมันจะไม่มีแดงเลยมันจะเป็นส้ม
นี้นะคะ
เอาไหนดี
จ้า
อ่า
จ้า
รูปอะไรดี
เราไปกินก๋วยเตี๋ยว
เชิญเลยลูก งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ แต้มได้เลยแต้มได้เลยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ ใส่ ใส่ แล้วก็เติมได้ค่ะถ้าเยอะไปอ่ะมันจะ มันจะมันจะเยอะ ม่วงหมดแล้วกูตอนนี้ กุหลาบสีด่าง เออ พอ
ได้
เอาได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวสาธิตให้ให้ทำมาทำเอง ทำเองจะได้หนึ่งชิ้น มาค่ะ เอาค่ะ
ซับหน้าเนาะ
ใบเขียวเนาะ
ทำไมคนนั้นเหมือนเรา
ดูลายผ้านิดนึง อันนี้ข้างในจ้ะโอเค อ่า
ที่ไหนอะคะ
อ่าแล้วก็นี้พับขึ้นไป ประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วเอาตรงนี้พับลงมา ใช่แล้วเฉียงนิดนิด อ่าแล้วเราก็เก็บมุมนิดนึง เก็บมุมนิดนึงค่ะแล้วม้วน จ้ะม้วนเข้าไปเลยม้วนเอาข้างล่างแน่นๆตรงนี้แน่นๆข้างบนปล่อยผ่อนผ่อนก่อนมันจะได้สวย
เคยหายไปไหน
อ่า ใช่ไม่ต้องแน่นมากไหลไปเลยไหลไปเลยใช่ ใช่ ไหลไปไหลไป ตรงนี้ก่อนจะก่อนจะจบเก็บให้มันหมดอ่า ใส่ถ้วยเลย ถ้วย ด้วยอ่าเสร็จแล้วหยิบพ็อปมา เลือกเอาสีอะไรดี โอเค เชอรี่เหรอ เชอรี่ได้หมดได้หมด
ห้าสิบห้าสิบห้าบาท มีแผ่นใสด้วย มันเอาอันนี้
ล็อกซี่ได้ของสีทอง
เออเนี่ย จบ นี่ไง
ต่อไปใส่ไหม
เป็นขอบเลย
โลก
โค้งโค้ง
ท่านที่เดินสัญจร
โค้ง
รับประทานอาหารนะครับของ
ทีนี้ใส่ถ้วย
จับจ่ายตลาด
ถ้วยใบนี้
คลองสวนร้อยปีก็จะเป็น นะครับขนม นมเนยนะครับ
ยังยัง
อยากทานอะไรติดใจได้เลยนะครับในตลาดของบ้านเรานะครับ
ตั้ง
อีกสักครู่จะชมลิเกนะครับ
เรียบร้อย
นะ หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
เอาไปใส่กระเป๋าค่ะ ใส่กระเป๋าหนึ่งใบ อ่ะเอาใบนี้ค่ะ ส่งมอบส่งมอบ
อุ้ยต้นใบนี้น่ารัก แมว เดี๋ยวนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
โอเคใส่ถุงไปเลย มาค่ะใครจะทำมาเราจะสอน
อุ้ยน้ำแค่ตกไปแล้ว
ปลาสลิดอร่อยอร่อยเลยนะครับช่วยคุณแม่อุดหนุนหน่อยนะครับปลาสลิดตรงนี้เลยนะครับคุณแม่ขอตัวนึงนะครับเดี๋ยวใส่ถุงให้ผมเลย
L
ถ้าขี้เกียจก็ก็เลือกได้ค่ะแต่ถ้าทำแล้วจะสนุกดีค่ะ
เราเลือกดีกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพไปที่ระลึกหน่อยนะคะ ทำไหมคะ ทำให้มาทำให้เลย
อ่าเรียบร้อยแล้วอันนี้พับขึ้นไปประมาณ
เออน้องชาย
ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเกินนิดนึง
เกินนิดหนึ่งเกินอ่าพอพออย่างนี้หนึ่งพอพับแล้วมันหนัก
อ่า ครับ อ๋อ
ทีนี้ก็พับด้านบนลง
นี่นะคะอ่ะถอยลงมาหน่อย <laughs> พับด้านบนลงมานิดนึง
ใช่ใช่พับ
ปิดไว้เลย
ปิดไปเลยใช่พับตะเข็บว่าง่ายๆแล้วอันนี้ก็ม้วนเข้าเล็กน้อย แล้วก็ค่อยกลับ ม้วน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะม้วน
อ่า อ่าม้วนเก็บม้วนเก็บไปเล็กน้อย
ม้วนเก็บไปม้วนเฉพาะปลายเก็บเล็กน้อยโอเคครับ
ใช่เข้าไปเล็กน้อยแล้วก็ทีนี้ม้วนหมดเลย
แล้วก็
อ่าม้วนจากข้างล่างข้างบนไม่ต้องไม่ต้องให้แน่นแน่นข้างล่าง
อ๋อ แน่นข้างล่าง
ด้านนี้จ้ะใช่ม้วนขึ้นไปเรื่อยๆม้วนขึ้นไปเรื่อยๆอ่า
แน่น เริ่มงงแล้วตอนนี้ <laughs> อย่างนี้
ม้วนข้างล่างใช่ใช่ผ่อนข้างบนไว้เอาข้างล่างแน่นๆใช่ใช่ให้มันพองใช่
อ๋อจะให้จะให้มันบานอ่ะเนาะใช่ไหมครับ
นั่นแหละถูกต้องไม่ต้องแน่นมาก ม้วนไปเลยม้วนไปเลยพอใกล้จะเสร็จ พอพอใกล้จะเสร็จแล้วตรงนี้ก็เก็บนิดนึง อ่าใช่ใช่อ่าแล้วเก็บตรงนี้นิดนึง
ปิดเข้ามาอย่างนี้ครับ
อ่าใช่ อ่าแล้วก็ใส่ตรงนี้ นั่นแหละได้ พับเฉียงลงมาอย่างนี้ก็ได้ อ่า เข้าไป เฉียงลงมานิดนึงนิดเดียวพอจ้ะ แล้วก็ใส่ถ้วย นั่นแหละสวยเลย ด้วย เอาคอปใส่ใหม่
อ้าว
ลืมลืมลืมเอาสีไหนดี
ก้อย
อ่าอ่าเดี๋ยว
อ่า
อ่า
โอเค นะ
อีกห้านาทีนะครับ
ปิด
มัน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 
อีกห้านาทีเราจะเริ่มทำการแสดงโหมโรงกัน
เอา
ถ้ามันปิดไม่ได้แสดงว่าเราพับสูงไป
เลยนะครับ
อุ้ย
ต้องพับใหม่
เอาไม่เราปิดได้ครับ
อ่าได้แล้วเรียบร้อยเป็นสติ๊กเกอร์ไป
อ๋อ น่ารักอ่ะ
อ่านี่ค่ะ
คือ
เอาแปะด้านข้างเอาดูดูหน้าห่อสูง ตัดไปเลยค่ะ มาสิคะมา แป๊บนึงนะแกะไม่ออกโอเค อ่า
อ๋อได้
แปะ อ่าอ่าเชิญค่ะ
แจ้งนู่นนะ
น่ารัก
หนึ่งสอง เรียบร้อยจ้ะ
โอเคใส่กระเป๋าไป
ขอบคุณค่ะ
จ้าเอามาค่ะน้องทำ เหลืออีกสามผืนหมดละ เอาสีอะไรดีคะชมพูฟ้า อ่าจ้ะโอเค ดูแม่ผ้านิดนึงทางนี้ เก็บจ้ะ โอเค อ่าอันนี้ อ่าเหมือนด้านในเลยเอาใหม่ขอโทษอ่าด้าน โอเคแล้วทางนี้นะ โอเคแล้วเอาด้านล่างขึ้นข้างบน เหลือไว้ประมาณนี้ อ่าโอเคแล้วก็พับด้านบนลงมา อ่าแล้วทีนี้เราก็จะเก็บข้างนี้เข้าไป อ่าพับเข้าไปเสร็จแล้วเราม้วนเราม้วนเข้าไปเรื่อยๆแต่พยายามเก็บตะเข็บอีกนิดนึงเพื่อว่าเวลานั้นมันจะขึ้นมาสวยแล้วจับข้างล่างแน่นๆข้างบนปล่อยผ่อนๆไป คลายผ่อนๆไป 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 อ่าให้มันให้มันลดหลั่นนิดนึงจะสวยให้ให้ให้ลายอันนี้ลดหลั่นนิดๆจะสวยไอ้ตอนจะเก็บท้ายก็เก็บอย่างนี้ได้ได้ด้วย อ่าหมุนไปเลยค่ะหมุนไปเลยหมุนไปได้เรื่อยๆหมุนไปได้เรื่อยๆหมุนไปได้เรื่อยๆเอาข้างล่างแน่นๆไว้ อ่าแล้วก็ใส่ข้างบน
แล้วก็นี่อย่างนี้
ใช่ค่ะนิดนึงนั่นแหละสวยเลยเก่งมาก เก่งมากใส่นี้ก่อนใส่ อ่าใส่เสร็จแล้วมีมีอ c เซสซอรี่นิดนึงสีชมพูเอาสีแดงแล้วกัน
ได้
อ่าสีแดงใส่ จะใส่ใบหน่อยไหมไม่หัวใจไม่เอาไม่เอาใบ โอเคแล้วหนูติดฝา อ่าติดฝาใส่ให้สนิทเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าติ๊กเกอร์ติด อ่าติ๊กเกอร์ติดติดด้านใดด้านหนึ่งที่เรามองดูสวย
เดี๋ยวปิดเพลงเลยนะครับ ดนตรีปิดเพลงเลย ช่วงนี้นะครับเราจะเริ่มทำการโหมโรงบูชาครูกับรายการแรกเราเริ่มจัดฉากทำการแสดง
มา แป๊บนึงนะจ๊ะ
ถ้าเราตีไทยได้โหมโรงนะครับจะโหมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
พร้อมนะจ๊ะหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
หังวันทาน้องเอ๋ย พระรัตน
ไม่เป็นไรจะไปดูลิเกแล้วนะ
ตรัยแก้วทั้งสาม
อ่า
สิ้
เดี๋ยวหนูมามั่งไปตั้งกล้อง
นดัง จาก
โอเค
กิเลส
โอเค
เกียรติธรรม สู่ตั้งแต่นิพพานสำราญ อุรา เอ่ย